สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวตามประสา Channel ทุกคนนะครับผม วันนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับ เป็นอีกหนึ่งวัน วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาขึ้นเขาหาเก็บผักหวานอีกหนึ่งวันนะครับผม แต่คลิปนี้ยังไงต้องขออนุญาตใช้ภาษาอีสานเป็นภาษาพื้นถิ่นนะครับ จะได้พูดให้เพื่อนๆได้สนุกสนานด้วยนะครับ พูดภาษากลางมากไม่ได้นะครับ เจ็บกกลิ้นนะครับ อุ๊ย <laughs> สะดุด ไป อันนี้ละพี่น้อง ข่อยกะสิพาเจ้ามาเก็บผักหวานมื้อนี้ อยู่ป่าหม่องเก่านี่ล่ะ มาคราวหว่างหั้นอัน มันมีแต่ยอดน้อยๆอ่อนๆเนาะ แต่ว่ามันบ่ทันได้แตก บ่ทันได้ยาวนะ แต่ว่ามื้อนี้ไปเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด ทางที่มานี่สิเป็นจั่งซี้นะครับ นี่ ทางนี้เขาเจ้าสิเอาไว้ใช้สำหรับวิ่งเทรลนะครับ เดินออกกำลังกาย ปั่นจักรยานนะครับ เป็นสไตล์เทรลนะครับ แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์วิบากนะครับ เขาเจ้าสิขี่หม่องนี้นะครับผม บ่เป็นตาย้านนะครับ โซนนี้ เดี๋ยวไปฮอดต้นผักหวานแล้วจั่งสิให้เพื่อนๆเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ เนี่ยแหละครับ อันนี้ทางขึ้นนะพี่น้อง เราต้องปีนเขาขึ้น เห็นในกล้องอาจสิบ่ชัด หรือว่าอาจสิบ่ชันนะครับ แต่ว่าความจริงคือมันจะมีความชันอยู่ประมาณ เขาเรียกว่าอะไร ประมาณ 45 องศาครับนี่ ประมาณ 45 องศาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขึ้นไปจนถึงยอดเขานะครับผม เดี๋ยวกันถึงต้นผักหวานเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ นะครับ เบิ่งเอาว่าชันบ่ชันนี่ เนี่ยครับ อายุ อันนี้เฮาฮอดหมายแล้วพี่น้อง อุ๊ย อุ๊ย ล้ม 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 นี่ หมายของเราวันนี้นะครับ นี่นะครับ นี่แหละครับหมาย ผักหวาน สัปดาห์ที่แล้วอันยอดน้อยๆครับผม อาทิตย์หว่างหั้นที่เฮามานี่มันสิเป็นยอดส่ำนี้ครับ มามื้อนี้ยอดใหญ่แล้ว พอดีแกงเลยครับมื้อนี้ มาเก็บพี่น้อง <laughs> นี่ครับ กำแรกของเรา โอ๊ย ลื่น ลื่น อู้ เบิ่งเอาชันบ่ชันพี่น้องเอ้ย อ่ะ
โอ้ย ยอดกำลังใหญ่
งามเนาะ
แกงแซ่บ
แม่น มื้อนี้เบิ่งเตรียมถุงมา ส่ำใส่ถุงมื้อนี้ <laughs> ไปต่อเฮาบัดนี้ ขึ้นข้างเพิ่ม หมายบนต่อไปเราจะอยู่ด้านบนเนี่ยครับ อยู่ข้างเทิงหมายเฮาสิหลายปะ มันปีนขึ้นเด้พี่น้อง อันนี้บ่แม่น 45 องศาเด้นี่ เกือบ 80 นี่ครับ หมายเราวันนั้นนะครับ ที่เราลงไว้พี่น้อง <laughs> เอาเบิ่ง ปุ๋ยขึ้นมาพี่ แม่งสุดยอดเลยปุ๋ย เฮ้ย ต้นนี้ไหม
เราต้องเลือกยอดใหญ่ๆ เด้
เออ
นี่ยอดจังซี่ กำลังสิแก่นี่
เออ
โอ้ ได้เก็บอีก บ่มีคนมาอีหลีเด้อเนี่ย
เออ
เนาะ
แม่น
บ่มีผู้ใดมาหักกัน
จะโดนแล้ว ผู้ใดว่าหาง่ายบ่ง่ายเด้อครับ แต่ว่ากะ คันมีคนมาเอาไปก่อน เฮาก็สิบ่ได้เด้จังซี่
โอ้ย กำลัง นี่ อันนี้พอได้กินอยู่
แต่ยอดเนี่ย อีกจักอาทิตย์เนาะ งามเลยนี่ แต่ว่ามันได้อันนี้อะ
มันได้ยอดหลายโพดเนาะ
แม่นพุ่นน่ะ นี่ แล้วมีต้นข้างในต้นหนึ่งนะ เออ อีหลี มันมีต้นหนาม
เนี่ยแม่นเบิดนี่ เด็ดใบแตกเปาะ อันนี้เขาบ่เห็นนี่นะ
เออ ใบมันซอย
ใบคือแก่แท้
เออ บ่ได้ มันแก่แล้ว
ได้บ่นี่
บ่ได้
แต่ว่ายอด
มันแก่โพด
อันนี้ได้
เออ นั่นได้อยู่ อาทิตย์ว่างหันข่อยบ่เห็น นี่พี่น้องเบิ่งต้นนี้ เห็นบ่ จนแก่เบิดล่ะ พุ้นนะครับ พี่นะ ข้างล่างพี่ มี เอา ข่อยคือพ้ออันนี้เนาะ บ้านนี้เนาะพี่น้อง <laughs> เฮากำลังเลี้ยงเอาเนาะ บ่ซั่นกะบ่รอด บักตำแย นี่ แขวนอยู่หน้าเฮานี่ อ่องต้องอยู่นี่ นี่ พี่น้องเด้อ ใบเหลี่ยมยุบยับยุบยับอยู่ครับ นี่ เบิ่งแหน่ นะครับ แม่นเบิดเลยนี่ แม่นเบิดเลย นี่ครับ เอ้า อุ้ย ข่อยก็เหลียวเห็น บ่เห็นพี่น้องเบิ่งเนี่ย ครับ จับปุ๊บหักปั๊บเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เบิ่งนะ ยอด เนี่ยครับ หาผักหวานมื้อนี้ แต่ว่าป่าทางนี้มันก็บ่แม่นป่าแปนปานใด แต่ก็บ่ได้ฮกคักแหมครับ ก็ไปเรื่อยๆ อยู่จั่งซี้ล่ะครับ ก็หมุนป่าไป ต้องอาศัยว่าคันผู้ใดบ่ฮู้จักต้นผักหวานนี่มาหาบ่ได้นะครับ มาจั่งใดก็บ่ได้ เพราะว่ามันสิมีต้นที่คือผักหวานก็มีแหมครับ แต่ว่าคันคนฮู้จักขึ้นมาเลย คันคนฮู้จักผักหวานนี่หลายครับ แต่ว่าต้องสายตาดีๆ จักหน่อย เพราะว่าเพิ่นขึ้นแกมกับต้นไม้อื่นเนาะ อันนี้มาถึงบ้านแล้วนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆ ดูด้วยนะครับ เพราะว่าฝนตกแรงมากนะครับ ผมก็เลยลงมาแล้ว อันนี้คือที่ได้มานะครับ อันนี้หนึ่งกะละมัง แล้วก็อันนี้อีกกะละมังหนึ่งนะครับ เป็นสองกะละมังนะครับ ที่ได้วันนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาคัดเอาใบที่ใบแข็งออกก่อนนะครับ แล้วก็ให้เหลือแต่ใบอ่อนๆ ไว้นะครับ ตอนนี้เราก็คัดใบแก่ออกแล้วนะครับ แล้วก็แยกยอดอ่อนๆ ออกด้วยนะครับ ผมได้ทั้งหมดสามกะละมังนะครับ สามแล้วก็กะละมังใหญ่ๆ เลย นี่แหละครับ ผักหวานป่านะครับ มีหลายๆ พี่หลายๆ คนที่เม้นใต้คลิปบอกว่า ธรรมชาติยังดีอยู่ ใช่ครับ ตรงแถวๆ ที่ผมอยู่ยังเป็นธรรมชาติอยู่นะครับ เนี่ยแหละครับ ผักหวานป่าหาได้นะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องตามประสา Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ